วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอก แล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอล หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ วันนี้รู้กันแล้วเนาะว่าทีมไหนจะได้เจอกันบ้างในรอบ สิบหก ทีมของฟุตบอลยูโรนะคะ เดี๋ยวยูโรเนี่ยจะพักกันก่อน สอง วัน แต่ว่าโคปาอเมริกาไม่พักนะคะ โคปาอเมริกาเตะกันต่อนะคะ เดี๋ยวมีคู่สำคัญอย่างอุรุกวัยเนี่ยจะลงสนามด้วย มาดูที่ พี พี ที วี กันเหมือนเดิมเนอะ แต่ว่าปาล์มขอไปพูดถึงฟุตบอลยูโรเมื่อคืนนี้หน่อยค่ะ จริงๆโคปาอเมริกาก็มีประเด็นประเด็นเยอะ เมื่อคืนนี้ฟุตบอลมีประเด็นกันเยอะมาก แล้วก็สนุกทุกคู่ เอาจริงๆปาล์มเสียดายฮังการีนะฮังการีเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นดีนะ แต่ว่า มันไม่เพียงพอที่จะได้ไปต่อ ในขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดค่ะ แบกโปรตุเกสเข้ามา สองจุดโทษนะคะ เจอกับฝรั่งเศส คู่เมื่อวานนี้ก็สนุก สองจุดโทษเสมอกันไป สองสอง นะคะ คู่นี้ก็จบการลงแบบสวยงาม perfect แหละ เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยก็แชมป์กลุ่มนะคะ เข้าไปส่วนโปรตุเกสก็ที่ยังไม่การันตีในตอนแรกก็พลิกกลับมานะคะ มาจบที่รองแชมป์เนาะ ส่วนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ค่ะ อาจจะต้องกลับไป พักผ่อนนะคะ เตรียม pre-season ก่อนเพื่อนนะคะ เพราะว่าโปแลนด์เนี่ยตกรอบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย พอมีการ จับสลากออกมานะคะ ทีมที่จะเจอกันในรอบ สิบหก ทีม มันก็มีบิ๊กแมตช์อย่าง อย่างอังกฤษจะเจอกับเยอรมนี เอาจริงเยอรมันชุดนี้ปั๊มว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าไหร่ ค่ายฮาวเวิร์ดเล่นดีมากนะคะ โยชัวคิมมิดก็เล่นดีมากเช่นกัน แต่ถ้าถามถึงความดุดันหรือทีเด็ดทีขาดของเยอรมนีก็ยังได้ยังในชุดนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกับยุคชุด ก่อนๆมาว่า มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ ถือว่าจะได้น่ากลัวได้มากขนาดนั้นอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้มีอะไรที่มันจะกดดันคู่แข่งได้เยอะอะในขณะที่อังกฤษเอาจริงปามองว่าถ้านักเตะแต่ละคนเนี่ยลองลดอีโก้ลงมาหน่อยนะ คือเข้าใจว่าเล่นดีทุกตัวแหละ แล้วก็ถ้าไปดูสถิติอังกฤษเนี่ยเขาเกมรับดีมากนะคะ หลังจากที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมาเราก็เห็นแล้วว่าจากแฮร์รี่เคนเนี่ยไม่ใช่แค่เกมรับอย่างเดียว จากที่แฮร์รี่เคนเนี่ยรอให้เพื่อนจ่าย รอให้เพื่อนโยน รอให้เพื่อนเปิดมาให้ทำประตูแล้วไม่มีใคร การกลับมาของแฮร์รี่แม็กไกวร์มันช่วยได้เยอะเลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันทำให้อังกฤษเนี่ยมีโอกาสเยอะมากขึ้นนอกเหนือจาก การกระชากลากเลี้ยงจี้หาช่องของราฮีมสเตอร์ลิงใดๆก็แล้วแต่นะคะ อังกฤษจะเจอกับเยอรมนี อันนี้ก็น่าดู อีกคู่หนึ่งก็คือโปรตุเกสจะเจอกับเบลเยียม หลายคนก็บอกมานะคะว่า โอ้โห โปรตุเกสเนี่ยผ่านเข้ารอบแบบไม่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 ได้ว่าแบบเลิศเลอ perfect ขนาดนั้นนะ เพราะคุณ เกือบจะไม่ได้ไปต่อแล้วด้วยซ้ำ แล้วคุณมาเจอกับเบลเยียมที่เขามีแบบ คุณเห็นไหมอะคลาสของเควินเดอบรอยอะต่อให้ตามหลังอยู่ยังไงก็แล้วแต่ คุณก็คือเบลเยียม คุณก็คือเบอร์หนึ่งของโลก คุณก็กลับมาได้ เบลเยียมมีอะไรที่ลงตัวแล้วก็ครบครันมากกว่า อ่ะ อันนั้นก็ว่ากันไปนะคะ แต่ก็ไม่รู้นะคะ มันต้องรอดูนะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราย้อนไปดูเมื่อปี สองพันสิบหก ปะ ถ้าปามถ้าปามจำผิด คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะเอ่อโปรตุเกสเองก็เข้ารอบด้วยทีมอันดับที่สามที่ดีที่สุด แถมเกมแรกที่เจอกันกับไอซ์แลนด์ตอนนั้นน่ะ ใครๆก็คิดว่ายังไงโปรตุเกสต้องยิงเยอะอยู่แล้ว แต่มันกลับไม่ใช่นะคะ แล้วก็ผ่านเข้ารอบไปแบบยากลำบากเหมือนกันสำหรับโปรตุเกส แต่ปีนั้นพวกเขาก็สร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์ได้สำเร็จ ก็ไม่รู้มันอาจจะเกิดแบบเดิมอีกหรือเปล่า เดจาวูอีกไหมก็ต้องรอดูกันนะคะ ส่วนคืนนี้อย่างที่บอกค่ะ ยูโรปล่อยให้เขาไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ สองวัน มาดูโคปาอเมริกากันมี สอง คู่นะคะ ที่ พี พี ที วี จะถ่าย ที่น่าสนใจตีสี่เลยแล้วกัน โบลิเวียจะเจอกับอุรุกวัยค่ะ อุรุกวัยเนี่ยแน่นอนชื่อชั้นเขาเป็นเต็งในรายการนี้อยู่แล้ว เป็นเจ้าของโคปาอเมริกา เป็นเจ้าของฟุตบอลในทวีปอเมริกาใต้แต่กลายเป็นว่าเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ไม่สวยเลยสำหรับอุรุกวัยแพ้ แล้วเกมนัดที่แล้วนี่ก็หืดเหลือเกินนะคะ หลุยส์ซัวเรสยิงประตูได้แล้วก็จริงค่ะ แต่ถ้าถามถึงเนี่ยเกมของพวกเขาเองก็ยังไม่ได้ดูเข้าร่องเข้ารอยมากสักเท่าไหร่ ก็แน่นอนน่าจะยัง นำทัพโดยเอดิสันคาวานี่ หลุยส์ซัวเรสนะคะเหมือนเดิม ก็ต้องหวังพึ่งสองคนนี้แหละ คือเอาจริงโอกาสในการเข้ารอบของโคปาอเมริกาอย่างที่ปามบอกไปว่า มันเอาเข้าไปกลุ่มละสี่ทีม ซึ่งมันจะมีทีมเดียวแค่ที่ไม่ได้ไปต่อนะคะ เพราะว่าปีนี้มันไม่ได้มีทีมรับเชิญ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่อุรุกวัยอยู่อันดับที่สี่นะคะ โบลิเวียอยู่อันดับที่ห้า อุรุกวัยไม่มีทางเลือกค่ะ ก็ต้องชนะเท่านั้น เพราะพวกเขายังไม่ชนะเลย ส่วนโบลิเวียเนี่ยมันจะเล่นดีนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีทีเดียว แต่ก็กลายเป็นว่าโบลิเวียเองก็ร่อแร่เหมือนกัน แล้วถ้ามาดูสถิติการเจอกันเนี่ย อุรุกวัยก็เหนือกว่าแน่นอนค่ะ แล้วก็อุรุกวัยก็ยิงโบลิเวียมาได้ถึง สิบแปด ลูก ในขณะที่โบลิเวียเองก็เป็นรองในเรื่องของการยิงประตูใส่อุรุกวัย รู้สึกว่าจะแค่ สิบ ลูกนะคะ ไปดูในสถิติเด้อ ในลิงก์โปรแกรมคำนวณสถิติมีไว้ให้หมดแล้วนะคะ วันนี้ปาล์มก็เลยคิดว่าคู่นี้น่าจะเป็นอุรุกวัยนะคะ ที่จะเอาชนะโบลิเวียไป สองศูนย์ สองศูนย์ นะคะ คู่นี้จะจริงหรือเปล่ารอดูทาง บี พี ที วี นะคะ มาอีกคู่ไปดู เอ เอฟ ซี Champions League กันหน่อยนะคะสำหรับรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการท่าเรือนะคะที่จะลงสนามเจอกับคิดฉีทีมแชมป์ลีกจากฮ่องกงนะคะ เอาจริงๆอ่ะ ปามเพิ่งแอบไปดูข้อมูลมานะคะว่าตัวนักเตะของคิดฉีเนี่ยเขาก็มีนักเตะโอนสัญชาติกันเยอะเหมือนกันนะ ส่วนทางฝั่งของการท่าเรือเอง ก็มีนักเตะที่แบบดาวดังหรือว่าโอนหรือนักเตะต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แพ้กันกับเขา ถ้าไปเทียบเรื่องตัวผู้เล่นเนี่ยปามว่าก็ยังสูสีนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการเตรียมทีมการห่างสนามอะคิดฉีเขาเพิ่งจะ คือเขาเหมือนลงสนามต่อเนื่องกว่าเรา เพิ่งจะเพิ่งจะคว้าแชมป์ไปเมื่อเดือนที่แล้วเองมั้งถ้าปามจำไม่ผิดนะคะ แล้วเขาก็มีเวลาเตรียมทีมแบบต่อเนื่องเลย แต่การท่าเรือเองก็ก็ได้เตรียมทีม มาบ้างแล้วเหมือนกันนะคะ เรื่องตัวผู้เล่นก็อย่างที่ปามบอกว่าอ่ะโอเค มันไม่ได้ห่างชั้นหรือว่าอะไรกันมาก แต่ว่า ถ้าไปดูสถิติสถิติเนี่ยในในของทั้งสองทีมในแต่ละลีกก็ถือว่าพอๆกันนะคะ อย่างการท่าเรือเองรู้สึกว่า ห้า เกมหลังสุดเนี่ยจะชนะสองอ่าแล้วก็เสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งเช่นเดียวกันกับคิดฉีค่ะ แต่ว่าเอ่อถ้าไปถามเรื่องสถิติการเจอกันหรือว่า head to head อ่ะสองทีมนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะไอ้ด้วยความที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนี่แหละปั๊มว่าวันนี้คิดว่าน่าจะจบกันแบบจบเจ้าไม่เร้าหรือนะคะเออนัดแรกให้เสมอแล้วกันสำหรับคิดฉีกับการท่าเรือนะคะ เกมคู่นี้เตะกันที่สนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะที่บุรีรัมย์นู่นอ่าให้คู่นี้เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะให้การท่าเรือเสมอกับคิดฉีทีมแชมป์จากลีกฮ่องกงหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนอีกคู่หนึ่งก็ไปดูกันในกลุ่ม วี ไอ พี เหมือนเดิมนะคะ สถิติขอย้ำอีกรอบนึงนะคะ ถ้ากดเข้าไปลิงก์โปรแกรมคำนวณสถิติแล้วเนี่ยเขาก็จะคำนวณมาให้หมดเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ แล้วก็คู่ วี ไอ พี ไปเจอกันในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Preview.